สวัสดีครับ SJW Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวในเรื่องของเครื่องชาร์จไฟฟ้า สำหรับ MG EP และสามารถชาร์จที่บ้านได้นะครับ นั่นก็คือเครื่องชาร์จของ MG นั่นเองนะครับ นี่คือเครื่องชาร์จ MG ที่เขา แถมมาให้กับตัวรถนะครับ ซึ่ง ราคาสนนราคาเนี่ยผมว่าก็น่าจะประมาณ 4-5 หมื่นบาท ซึ่งเขาแถมให้สำหรับเมื่อตอนที่เราซื้อรถมาแล้ว นะครับ ในตัวของ MG จะมีตัวนี้นะครับ แล้วก็สายแล้วก็หัวเนี่ยชุดนี้นะครับจะเป็นชุดของ MG เขา แต่ชุดพวกนี้นะครับ ที่เป็นของเบเกอร์กันดูดนะครับ มีเบเกอร์ตัวนี้กันดูด1ตัวนะครับ แล้วก็เบเกอร์ 50 แอมป์ main หลักจะเป็น 50 แอมป์ตัวหนึ่งแล้วก็ main ย่อยเป็น 40 แอมป์แล้วก็กันดูดนะครับ เรามี3ระบบเลยที่ป้องกันนะครับ ในเรื่องของเบเกอร์กันดูดตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราต้องซื้อเพิ่มนะครับ เพื่อมันเป็นระบบที่นอกเหนือจากของ MG เขา นะครับทีนี้ก็มาดูกันว่า ก่อนที่ จะมาถึงในชุดนี้ที่ MG มาติดตั้งนะครับ ทั้งการติดตั้งก็ฟรีนะครับ ช่าง MG หามาให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ตรงนี้ก็ฟรีแต่ตรงนี้นะครับ เราต้องซื้อตัวนี้ต่างหากเองนะครับ ซึ่งช่างก็จะโทรมาถามเราก่อนว่า คุณจะเอาไหมหรือว่าจะซื้อหรือว่าคุณจะหามาเองเนี่ยผมไปติดตั้งให้อะไรประมาณนี้ก็ผมก็คือพูดง่ายว่าคือเอาง่ายเลยก็คือ ให้เขาหามาเรียบร้อยเลยนะครับ ให้มาเรียบร้อย หามาแล้วก็มาคิดตังค์ที่เราเลย ทีนี้จะพาไปดูสายไฟที่เข้าบ้านเรา ซึ่ง ก็บอกตรงนี้ก่อน ที่กบินทร์บุรีมันเป็น PEA นะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไม่ใช่ MEA นะครับที่เป็นนครหลวง ซึ่งสามารถ แยกมิเตอร์ บ้านหนึ่งหลังสามารถแยกมิเตอร์เป็น2ตัวได้ ซึ่งมิเตอร์ตัวหลักที่เข้าบ้านผมก็เป็นมิเตอร์แค่ 5 แอมป์ก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่มาตั้งแต่ที่ซื้อบ้านหลังนี้แล้วนะครับ ก็ใช้อยู่ปกติ ซึ่งผมเดินสายเป็นสายใหม่นะครับ สายใน เบอร์ 16 นะครับ แล้วก็ติดต่อทางการไฟฟ้าไปแล้วเนาะก็พอรู้จักกันบ้างนะครับ ก็กับมิเตอร์ TOU เดินสาย 16 ประมาณเดี๋ยวผมจะพาไปดูสายไฟนะครับ ขออนุญาตเอานี่ชี้นะครับ เพราะว่ามันสูง ก็ อันที่ผมชี้ตรงนี้ก่อนอันแรกเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสายอันเก่า ของบ้านเนาะสายเก่าของบ้านสำหรับหม้อ 5 แอมป์ อันนี้สายดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับ ทีนี้สายใหม่ก็คือคู่นี้นี่ คู่ที่ผมชี้ใหม่นะครับลายกับนิวตันคู่นี้นะครับเฟสเดียวนะครับ แค่เฟสเดียวลายกับนิวตันเบอร์ 16 นะครับสายเบอร์ 16 ลากมากับตัว หม้อตัวนู้นอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือรอติดหม้อก็คือน่าจะอาทิตย์หน้านี้ก็น่าจะได้ของนะครับ ทีนี้พอติดตั้งเสร็จก็เดินสายมาตรงนี้นะครับ พอสายลงมาตรงนี้แล้วนะครับ ก็ผ่านวงจร circuit ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ผ่านเครื่องตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นสายชาร์จตรงนี้ ของบ้านเรานะครับ ก็ ตัวชาร์จเครื่องชาร์จตัวนี้เป็น IP65 อยู่แล้วนะครับ กันน้ำกันฝุ่นกันขนสาดอะไรได้สบายนะครับ ก็จะเห็นอยู่ว่าไม่มีกล่อง ในวันนี้ก็จะมีบางทีก็มีบ้างที่ขนทรายเข้ามา ถ้าเกิดว่าทางทิศตะวันตกตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นถึงระดับ IP 65 อยู่แล้วนะครับ ถึงถ้าวันหนึ่งเนี่ยผมได้ตัว สายชาร์จแบตแล้วผมขอโทษนะครับ ผมได้มิเตอร์แล้วเนี่ย ก็ง่ายๆเลย เนาะนี่ไง กดตัวนี้ปุ๊บ กดตัวนี้นะครับ กดตัวนี้ เสียบชาร์จ เรียบร้อยแค่นี้ครับ ทิ้งไว้ ทีนี้คำถามคือ ชาร์จเท่าไหร่นะครับ ก็ตามทฤษฎีตัวนี้ที่เขาบอกก็คือประมาณ 6-7 ชั่วโมงได้ 100% เพราะมันเป็น AC เป็นไฟสลับนะครับ มันจะไม่ได้เร็วอย่างไฟ DC Direct Current ที่เราไปชาร์จที่ตาม PEA หรือตาม EA Anywhere แบบนั้นนะครับ 6-7 ชั่วโมงนะครับ ก็เราจะได้ไฟกลับมาที่ 100% 100% ก็ง่ายๆ อยู่ที่ประมาณสัก 320 กิโลเมตรละกันนะครับ 100% เท่ากับ 320 กิโลเมตร แปลว่า 1 เซนเท่ากับ 3.2 กิโลเมตรนะครับ คืนหนึ่งก็เราขับรถกลับมาจากที่ทำงานมาถึงบ้านสมมุติสัก6 โมงเย็นแล้วกันเนาะ6 โมงเย็นก็เสียบเลยนะครับ วันพรุ่งนี้ไปทำงานที6 โมงเย็นหรือ 7 โมงเช้ามันก็ยังไงก็เกิน6 หรือ 7 ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องชาร์จ6 หรือ 7 ชั่วโมงนะครับ เราจะแค่ 4-5 ชั่วโมงแล้วเอาแค่ 60-70% ก็นั่นก็แล้วแต่เราการใช้งานก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ แต่ นี่คือจะอธิบายในเรื่องของการใช้ที่ชาร์จ ที่บ้านนะครับสำหรับที่บ้านตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรสายอะไรแค่นี้นะครับ ผมว่าผู้หญิงอะไรก็ทำได้ง่ายสบาย นะครับ ก็คลิปนี้นะครับสำหรับ คนที่ยังสงสัยในเรื่องของการชาร์จไฟที่บ้านนะครับ ก็จะมาไขข้อข้องใจตรงนี้ นะครับผมก็ คลิปนี้ก็คงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากเอาไว้กด Subscribe ครับ SJW Channel นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ